สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์โด่งในกิจกรรมกีฬาสีของเรานั่นเองนะครับ ที่มีชื่อว่า Kindergarten Super Hero Sport สองพันยี่สิบเอ็ด ออนไลน์นะครับ เป็นเกมระดับ Nursery ไอ อี พี เค จี วัน เค จี วัน และ เอ บี พี เค จี วัน ของเรานะครับ เกมที่มีชื่อว่าวิ่งเก็บบอลใส่ตะกร้า ต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่อุปกรณ์นะครับ ที่ใช้สำหรับวิ่งเก็บลูกบอลใส่ตะกร้านั่นเองนะครับ หนึ่งนะครับ จะเป็นตะกร้าใส่ลูกบอลนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ สองนะครับ ตะกร้าที่รับลูกบอล หนึ่งชิ้นนะครับ สามนะครับ ลูกบอลสีนะครับ ขนาดเล็กๆนะครับ หรือสิ่งของนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นสิ่งของเล็กๆนะครับ ทั้งหมด ห้าชิ้นนะครับกติกาของเรานะครับ ที่ผู้เข้าร่วมเล่นเกมนั่นเองนะครับ หนึ่งนะครับ ผู้เข้าร่วมต้องแต่งกายนะครับ ใส่เสื้อประจำสีของตัวเองและกางเกงวอร์มนะครับ สองนะครับ ผู้เข้าร่วมเล่นเกมนะครับ จำนวนสองท่านนะครับ คือ หนึ่ง นักเรียนหนึ่งคนนะครับ สอง ท่านผู้ปกครองหนึ่งคนนั่นเองนะครับ นักเรียนเป็นคนถือลูกบอลนะครับ และโยนบอลใส่ตะกร้านะครับ ท่านผู้ปกครองนะครับ เป็นคนถือตะกร้านะครับ ใส่ลูกบอลนั่นเอง สามนะครับ ผู้เข้าร่วมเล่นเกมนะครับ จะต้องนะครับ ส่งคลิปวิดีโอนะครับ หรือแอป TikTok นั่นเองนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ วิ่งเก็บลูกบอลใส่ตะกร้านะครับ และเข้าร่วมส่งทาง ไลน์ คิว อาร์ Code นักเรียนและท่านผู้ปกครองครับที่เข้าร่วมนะครับ ส่งนะครับจะได้รับนะครับ ใบประกาศนียบัตรนะครับ จากทางโรงเรียนของเรานั่นเองต่อไปนะครับ เด็กๆนะครับ และท่านผู้ปกครองครับ ดูตัวอย่างจากมาสเตอร์โด่งก่อนนะครับ เราจะวิ่งเก็บบอลใส่ในตะกร้านะครับ อ่า เราวางจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้มาสเตอร์โด่งได้บอกอุปกรณ์ท่านผู้ปกครองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกีฬาสีของเรานั่นเองนะครับ อ่า นะครับ เราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะครับ เราจะโยนด้วยกันทั้งหมดห้าลูกนะครับอ่า เราวิ่งไปนะครับ วิ่งไป เมื่อถึงจุดหยุดนะครับ หยิบลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ และโยนให้ลงนะครับ ท่านผู้ปกครองนะครับ เป็นคนถือตะกร้านะครับ ห้ามยืนตัวตรงนะครับ ห้าม เอ่อ เดินไปทางซ้ายหรือขวาเดินมาข้างหน้านะครับ แต่แขนนะครับ ท่านผู้ปกครองขยับได้นะครับ อ่า นะครับ อ่า ไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ วิ่งกลับไป หนึ่งลูกต้องวิ่งกลับไปเริ่มที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้ววิ่งไปนะครับอ่า ไปแล้วนะครับ อ่า ลูกที่สองแล้วนะครับ อ่า ลูกที่สามนะครับ ไปแล้วครับ ลูกที่สี่นะครับ อ่าและลูกที่ห้านะครับ เด็กๆและท่านผู้ปกครองนะครับอย่าลืมนะครับส่งคลิปวิดีโอนะครับเข้าร่วมทำกิจกรรมกันเยอะๆนะครับขอขอบคุณมากนะครับ